โปรดของพี่ค่ะ แม่น้ำทิพย์ วันวาเลนไทน์อย่าลืมมาซื้อดอกกุหลาบให้พี่นะคะ
สีขาวใช่ไหม
ตัวเองบอกมีกลิ่นหอมด้วยเหรอ ทำไมพี่ไม่มีอ่ะ หรือว่าจมูกพี่ไม่ดี อืม สีของโปรด หลงรักเธอแล้วไม่อยากไปไหนเลยเนี่ย <laughs> อยากอยู่ตรงนี้เลย สวยมาก มันเหมือนแบบว่าเรามีความสุขกันนะ
พี่พี่ลงไปดมสีม่วงเลย
ไหน ม่วงนี้เหรอ
จ้ะลองดมดิ
ไหน ลองซิแม่น้ำทิพย์บอกว่าอันนี้หอม
หันมา
ทำไมทำไมแม่วันเพ็ญไม่ได้กลิ่นนะตัวเอง
สวย
จมูกเราพิการไหมอะ ตัวเองมาดมช่อนี้เปล่า เดี๋ยวเป็นไม่สบายขึ้นมาแล้วจะแบบ ฮะ
ไม่รู้ว่าแต่หนูว่ามันหอม
<laughs> ทำไมเราไม่ได้กลิ่นนะ
อันนี้อันนี้ก็หอม
จริงปะ
จ้ะ
เอาใหม่ดิ เธอดมช่อนี้ไปปะ
กุหลาบไม่ได้ดม
เป็นไรวันนี้จมูกอุ้ยแต่มีน้ำออกมาด้วยเห็นไหมเนี่ยนะคะ
จ้ะ
เราก็มาอยู่กันข้างบน อุ้ย มีจักรยานขี่ผ่านด้วย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ทิพย์ก็มาเดินเล่นในเมืองนะคะ จะมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเวียดนามค่ะ ไปค่ะ ไปทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
เรามายืนอยู่ข้างบนเนี่ยมะก็จะเห็นคนปั่นจักรยาน อุ้ย น้ำทิพย์โผล่หน้ามา
อืม อ้าว เห็นหน้าหนู
ไม่เป็นไร ขนาดว่าฝนตกนะคะ อากาศครึมๆ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทิพย์น้ำทิพย์นานาสตอรี่และวันเพ็ญเยอรมันมาแล้วนะคะ ใช่ไหม
Yes sir.
Yes
<laughs>
<laughs> วันนี้เราสองคนก็เข้ามาเดินเล่นในเมืองอูลนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเวียดนามกันค่ะ
เจ๊
หลังจากที่เราทานอิ่มแล้วเราก็จะมาเดินให้อาหารย่อยนะคะ ก็เลยเอาวิวสวยๆของแม่น้ำโดเนามาฝากเพื่อนๆที่ YouTube นะคะ
อันนี้เป็นแก้ว
ไปค่ะ
ดูดิข้างล่างเขา อันนี้เขาพายเรือออกกำลังกายนะแม่น้ำทิพย์
ใช่ค่ะ
เขาพายเรือออกกำลังกายกัน ตัวเองแม่
ค่ะ
พี่พี่พี่ได้ยินว่าเออพี่นิดเขาบอกว่าเขาจะมีแบบเรือเออเรือประจำเออเดี๋ยวกันนะชั่วโมงละแปดออยหรืออะไรเนี่ยเรือละเรือโดยสารแล้วเราสามารถนั่งเรือได้ตัวเอง นั่งเรือแล้วก็ไปจิบกาแฟบนเรือ มันจะมีท่าเรืออยู่ตรงนั้นน่ะ เรามากันไหมวันไหน ก็ตั้งใหม่สิ
ถ้ามันเต็มมันก็ไม่รับหรือว่าหนูจะเดี๋ยวหนูจะโหลดมันขึ้นมาใหม่ดีนะพี่
แต่ว่าอย่าเพิ่ง
พี่ลง
อย่าอย่าเพิ่งโหลดตอนนี้ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะแบตไม่พอ
เนาะเนี่ยแหละหนูกลัวแบตมันอะ
สัญญาณมันจะไม่พอ เนี่ยค่ะ อุ้ย ก็มีสวนดอกไม้นะคะ ข้างๆทาง นี่สีที่สีโปรด
ข้างๆแม่น้ำโดเนาก็จะมีสวนหย่อมนะคะ เป็นสวนดอกไม้
อืม
สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มโรยลาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนฤดูร้อนเขาก็ ใกล้หมดแล้วนะคะ
มามาช่องแม่วันเพ็ญนี่เอ่อเพ็ญเยอรมันนี่ก็จะได้ยินเสียงเอ่อแม่น้ำทิพย์สตอรี่ ภาค ภาคภาษาไทย เข้ามาใน <laughs> เข้ามาในช่อง เข้ามาในช่องแม่วันเพ็ญนะคะ พอดีแม่วันเพ็ญก็พูดไม่เก่ง ตัวเองเราถ้าเราเดินตรงนู้นนะเราจะได้ดอกไม้ตรงนู้นเยอะนะ เราต้องเดินไปตรงนู้นนะตัวเอง ใช่ไหม
เนี่ยก็เดินไปตามทางออก
ไม่ใช่ แม่น้ำทิพย์เขาพูดเก่ง
ได้ยินเสียง
อ่าเนี่ยคนเขาจะอยู่ข้างล่างอ่ะ ส่วนเราก็จะมายืนอยู่ข้างบนกัน
Genau, genau, ja.
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำโดเนานะ สายเดียวลำสายเดียวกัน แต่ว่าเราจะมายืนตรงจุดนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร เนี่ยเดี๋ยววันไหนเรามานั่งไอ้ นั่งทานอาหารตรงนู้นกันนะ
ล่ำนะพี่นะ
เนี่ยเหรอ วันนั้นพี่ไป แฟนพี่บอกว่าเขาเอาไปทำแต่ว่าอันนั้นมันจะสีออกส้มๆ เนี่ยค่ะ เราก็มาเดิน มาเดินริมแม่น้ำโดเนา ก็จะมีดอกไม้ข้างทาง แม่น้ำทิพย์อันนี้สีสีนี่อ๋อนี่ สีนี่มันจะโรยๆหน่อยนะ
จ้า
แล้วเนี่ยสีอันนี้จะสี อันนี้สีที่ออกใหม่ ก็จะดูแบบสดชื่นหน่อย
เพราะว่าตอนนี้หน้าร้อนของเขาก็ ใกล้จะเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ
เนี่ยกุหลาบเขาเรียกว่ากุหลาบพวงเนาะเขานิยมปลูกกันนะกุหลาบพวงที่นี่
ดอกไม้ก็เริ่มโรยลา
แต่อันนี้ก็สวยนะตัวเอง
ไปเยอะแล้วนะคะ
เนี่ย สีขาวสวยมากขาวอมชมพูเห็นไหม
อืมแต่ว่ามันใกล้จะหมดฤดูแล้วไงพี่ความจริงอะมันจะสวยมาก
อืม เดี๋ยวก็ เนี่ยขนาดจะโรยแล้วก็ยังสวยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยตัวเองดูดิ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าง ต้องไปค้นหานะดอกกุหลาบบ้านเรา อันนี้ป้ายแม่น้ำทิพย์
คะ
เนี่ยนะดอกกุหลาบบ้านเราเนี่ยนะเขาเรียกชื่อภาษาเยอรมันว่าอะไร
เอ่อดอกกุหลาบมันมีหลายพันธุ์ค่ะพี่
เล เล อ๋อเขานี่มันเป็นพันเล
จ้าสายพันธุ์ของเขา
เล อ่านถูกไหมเลน่ะ เนี่ย อ่านถูกชื่อไหม
สายพันธุ์อันนี้ก็มาสู้ขา เห็นไหมมันจะมีหลายหลากหลายคุ้ม ตอนก่อนออกมาฝนก็ลงเม็ดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ
ฝนตกหยิมหยิมพาแม่น้ำทิพย์มาเก็บเห็ด ฝนตกหยิมหยิมพาแม่น้ำทิพย์มา ดูดอกกุหลาบ นี่สีแดงสีอมตะ นี่ สีแห่งวันวาเลนไทน์ มาดูชื่อกัน มาดูชื่อกันว่าชื่ออะไรรถ โรส เค โรสเคอร์แบก สีสวยมากสีนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้บานสะพรั่ง อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามีความสุขอ่ะตัวเอง ดูเดี๋ยวอยู่ในท่ามกลางดอกไม้
หอมนะคะ
พี่ แต่ช่อนี้ก็ไม่สวยอ่ะ พี่อยากไปยืน ไปยืนกับดอกไม้ ดูดิ
มันมันไม่ได้ มันไกล
ใช่ไหม
อืม หอมมากๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าแม่น้ำทิพย์จะแก่โรยลาแล้วนะ
โอเค
ความสวยก็ยังอยู่นะจ๊ะ เห็นไหม เนี่ย ถึง ถึงปีกจะโรยลาแล้วฉันก็ยังสวยนะจ๊ะ
โรยลาแล้วนะคะ
แต่คือคือจะโรยลาตัวเองแต่ว่ามันคือไอ้ตุ่มมันอะเขาเรียกอะไรอะ เออ
หัวมันน่ะเหรอเออ
เออตุ่มตุ่มเขาก็ยังแบบดูสง่านะ
จุก จุกค่ะ
เห็นปะ
อืม ใช่
เนี่ยมีหลายสี เดี๋ยว มีสีม่วงกับสีขาว แล้วแล้วสีเหลืองนั่นมันพันธุ์เดียวกันไหมดูดิ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเขามีชื่อ
ก็พันธุ์เดียวกันแต่คือจุกตรงนี้ของเขาจะออกแบบดำแล้วก็เล็กหน่อย
มีชื่อด้วยนะ แต่ว่าพี่ เนี่ยตัวเอง พี่เห็นดอกอันนี้มาต้องนานแล้วเพิ่งจะเห็นชื่อเนี่ย
ที่นี่เขาก็จะบอกชื่อ
อีเว
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอ่า
อีเวนต์หรืออะไรเนี่ย
อันนี้เขาจะมีหัวนะคะพี่
เออจุก คือ เหนื่อยไหมจ้าน้อง ถ้าเหนื่อยแล้วก็นั่งพักนะคะ บรรยากาศตรงนี้ มีเอาไว้ให้ที่หลบ เหมือนดาวเรืองหรือดาวกระจายอันนี้ อันนี้ชั้นเดียวตัวเอง ดอก
อันนี้ดาวเรืองค่ะ
ดาวเรืองบ้านเราไหมเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย
ก็มีแบบสีแดงด้วยนะคะ สีเหลืองสีแดง
อันนี้เป็นดาวเรืองเอ่อดาวเรืองซ้อนนะ เป็นเป็นสีซ้อนอะดาวเรืองเอ่อเขาเรียก เอ่ออย่างซ้อนแล้วมันมีแบบว่าดาวเรืองแบบ เนี่ยไม่ซ้อนเนี่ยเห็นปะกีบซ้อนกับกีบไม่ซ้อน
อันนี้แบบดอกเล็ก เป็นดาวเรืองแบบพันดอกเล็กนะคะ ไม่หนา
แล้วมาดูชื่อเขาสิว่าชื่อเยอรมันเขาเรียกอะไร นี่
อันนี้ป่าดอกดาวเรืองงามนะคะ เนี่ยงามมากเลย
เขาชื่อเยโรนะจ๊ะ เยโร เยโร เยโรไมส์ไมส์เลิฟ อุ้ยชื่อน่ารักจังอะ เนี่ยค่ะ ก็จะเราก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำ ตรงนี้ก็เป็นสวนดอกไม้นะคะ เดินตาม เดินมาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นดอกหญ้าธรรมดาเนาะแม่น้ำทิพย์เนาะ เนี่ย อันนี้จะขึ้นเองธรรมชาตินะ
นี่พวงนี้สวยมากเลยค่ะ
นางไม่